สวัสดีครับ วันนี้คุณอยู่กับผม Ham Thachaphol เช่นเคยนะครับ กลับมาอีกครั้งกับคดีที่อยากเล่านะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งช่วงนะครับที่เราจะมาเจอกันทุกวันจันทร์ ยกเว้นว่าจันทร์ไหนพี่แฮมทำไม่ทันจริงๆนะครับ เราก็จะไม่เจอกัน แต่ว่าเดี๋ยวจะพยายามนะครับทำให้ทัน แต่อย่างที่บอกว่าเอ่อยังไงก็คงต้องทำสต็อกให้กับ File Not Found ก่อนเนาะ เพราะว่าเป็นรายการหลักนะครับที่เอ่อพี่แฮมทำร่วมกับ Mission to Pluto ดังนั้นพยายามที่จะสต็อกมันไว้ครับ แบบช่วงกลางเดือนพฤษภาคมเนี่ยเดี๋ยวผมก็มี plan จะไปต่างจังหวัด ดังนั้นเดี๋ยวเอ่อก็ไม่สามารถที่จะอัดรายการของ File Not Found ได้ ดังนั้นพอมีเวลาครับก็ต้องรีบอัดให้ File Not Found ไปก่อน ส่วนช่องของตัวเองครับยังไงจะพยายามขยันเหมือนกันเนาะเพื่อให้เพื่อนๆเนี่ยได้มีรายการฟังนะครับระหว่างที่เราไปรอ File Not Found ในวันอังคาร ดังนั้นในคดีที่อยากเล่าเนี่ยก็จะเป็นเหมือนการวอร์มเครื่องแล้วกันนะครับวอร์มเครื่องกันก่อนฟังวันจันทร์เสร็จปุ๊บอืมเป็นไงเริ่มมีเอ่อความรู้สึกอยากจะฟังคดีกันต่อ เราก็ไปฟังใน File Not Found นะครับสำหรับคดีในวันนี้ครับเป็นอีกหนึ่งคดีที่มีข้อคิดมากมายนะครับอยากให้เพื่อนๆมาร่วมฟังกัน แต่ก่อนที่จะไปเล่าครับและก่อนที่จะขึ้นคำเตือนพี่แฮมขออนุญาตขายของนิดนึงนะครับเชิญไปฟังการขายของของพี่แฮมเลยครับ
Yeah. Please tell me that I can't, that I won't, that I fail, that I'll never make it out, yeah. Please tell me all the bad, never good, fill my
กลับมาอีกครั้งกับของที่ระทึกครั้งที่สอง ครั้งนี้ผมขอนำเสนอเสื้อยืด Limited Edition ในรุ่น Jack Ted Ed Charles ที่ได้รับแรงบันดาลใจจากเหล่าฆาตกรที่หลายๆคน คุ้นชื่อ คุ้นหู คุ้นตากันเป็นอย่างดี Jack Ripper คงไม่มีใครไม่รู้จักฆาตกรคนนี้นะครับ เป็นฆาตกรปริศนาที่จนทุกวันนี้เราก็ยังไม่รู้ว่าเขาเป็นใคร เท็ดบันดี้ชายผู้มากความสามารถแถมหน้าตาหล่อเหลา เสียดายที่เขาใช้ความสามารถนี้ในทางที่ผิด เอ็ดกรีน ฆาตกรที่มีปูมหลังชีวิตอันแสนเศร้า และมันได้เปลี่ยนเขาให้กลายมาเป็นปีศาจ ชาลส์ แมนสัน ผู้นำลัทธิสุดประหลาดที่เหล่าสาวกพร้อมจะพลีชีพและลงมือฆาตกรรมเพื่อเขา โดยทั้งสี่คนนะครับผมได้บรรจงวาดและออกแบบลายเส้นใหม่โดยดึงจุดเด่นของแต่ละคนถอดออกมาในรูปแบบการ์ตูนหัวกะโหลกที่เป็นเอกลักษณ์และนำมันมาลงในลายเสื้อ เสื้อยืดตัวนี้ผลิตจากผ้าคุณภาพระดับพรีเมียมเลยนะครับหรือที่เรียกกันว่า Gildan เสื้อยืดปกติจะมีหลายเกรดมากครับทั้งที่ไม่ใช่ cotton และดีขึ้นมาหน่อยก็เป็น cotton ร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่ง cotton ร้อยเปอร์เซ็นต์ เองก็จะมีความละเอียดตั้งแต่คอมยี่สิบคอมสามสิบสองและคอมสี่สิบซึ่งมีความละเอียดมากขึ้นเรื่อยๆตามตัวเลขแต่เหนือกว่าคอมสี่สิบนั่นก็คือเสื้อยืดระดับ Gildan นั่นเอง โดยเนื้อผ้าจะมีความนุ่มโปร่งใส่สบายกว่าเสื้อยืดธรรมดาเป็นอย่างมาก ถ้าเกิดเอาไปขึ้นห้าง ราคาก็เหยียบพันกันเลยครับ ที่สำคัญซักแล้วไม่ยืดไม่หดไม่ย้วยอีกด้วยครับ โดยลายบนเสื้อผมเลือกพิมพ์ด้วยระบบดิจิตอลที่เรียกว่า Direct to Garment ครับ ซึ่งมันจะให้ลวดลายที่มันคมชัด ไม่หลุดไม่ลอก เสมือนว่าผมเนี่ยไปวาดให้เองทุกตัวเลยครับ ไม่ใช่แค่เสื้อเท่านั้นนะครับ นอกจากนี้ในทุกๆออเดอร์ เพื่อนๆจะได้รับโปสการ์ด Jack Ted Ed Charles ลายเดียวกับเสื้อเลยครับ พร้อมคำอวยพรแล้วก็ลายเซ็นที่ผมจะเขียนให้เซ็นให้ทั้งหมดนี้ด้วยตัวเองเลย ถ้าคิดว่ามีแค่นี้ยังไม่พอครับ เพื่อนๆที่สั่งซื้อเสื้อเข้ามาทุกๆหนึ่งตัว จะได้รับหนึ่งสิทธิ์ในการลุ้นรับของแถมสุดพิเศษจากผมกันไปเลย ของแถมได้แก่หนังสือครับ พร้อมลายเซ็น ยี่สิบ รางวัลนะ แล้วก็มีถุงผ้าที่ผมออกแบบลายเอง โดยเป็นการวาดรูป Lucky to be Alive หรือว่าโชคดีที่เรายังมีชีวิตอยู่ Limited Edition มีแค่ สิบ ใบบนโลกเท่านั้นนะครับรวมทั้งสิ้นมีของแถมถึง สามสิบ รางวัลทีเดียว ดังนั้นใครที่ซื้อเสื้อ หนึ่ง ตัวได้รับ หนึ่ง สิทธิ์ลุ้น ซื้อ สิบ ตัวก็ได้รับ สิบ สิทธิ์ลุ้นเลยนะครับ ทั้งหมดทั้งมวลที่ว่ามานี้จัดจำหน่ายในราคาเพียง สี่ร้อยแปดสิบ บาท แล้วก็ส่งให้ฟรีด้วยนะ เรียกว่าถ้าใครได้หนังสือไปแล้ว หนังสือบางเล่มราคาก็เกือบ สี่ร้อย แล้วนะครับ ก็เหมือนกับได้เสื้อไปฟรีๆกันเลยทีเดียวจากของที่ระลึกรอบแรกนะครับ ที่ปล่อยออกมาเป็นแก้วกลิ่นเลือดเนี่ย เราจัดจำหน่ายกัน ห้าสิบ ใบใช่ไหมครับ แล้วมีเพื่อนๆให้ความสนใจเป็นจำนวนมากเลยครับ พี่แฮมดีใจมากๆ แล้วมันก็หมดภายในระยะเวลาเพียงแค่ หนึ่ง วันเท่านั้น ดังนั้นเพื่อแก้ปัญหานี้ครับ และพี่แฮมไม่อยากให้ใครเนี่ยพลาดของ Limited Edition ของที่ระทึกครั้งที่สองนี้อีก พี่แฮมก็เลยจำกัดเป็นช่วงเวลาแทน โดยเพื่อนๆสามารถสั่งซื้อได้ตั้งแต่เห็นคลิปวิดีโอนี้ครับ จนถึงวันที่ แปด พฤษภาคม เวลา สิบแปด นาฬิกานะ เรียกว่าให้เวลา หนึ่ง อาทิตย์เต็มเลยนะครับ ในการสั่งซื้อเข้ามา รอบนี้ห้ามพลาดอีกล่ะ เพราะหมดแล้วเราจะไม่มีการผลิตซ้ำกันอีกนะครับ หลังจากนั้นจะมีการไลฟ์นะครับ เพื่อจับของรางวัลเนาะ นั่นก็คือหนังสือจำนวน ยี่สิบ เล่ม แล้วก็ถุงผ้า Limited Edition สิบ ใบนั่นเอง ยังไงเดี๋ยวผมจะแจ้งวันและเวลาให้เพื่อนๆทราบอีกครั้งนะครับ สินค้าทั้งหมดคาดว่าจะจัดส่งให้ได้ภายในเดือนพฤษภาคมนี้ครับ ยังไงหากเพื่อนๆสะดวกสนใจและอยากสนับสนุนพี่แฮม ก็สามารถที่จะสแกนไลน์อันนี้ได้เลย ยังไงฝากกันด้วยนะครับทุกคน ไม่อยากให้พลาดกันแล้วนะ อ่ะก็เรียกว่าขายเก่งจริงๆนะครับยังไงเพื่อนๆถ้าเกิดสนใจเนาะแล้วก็ไม่ได้รู้สึกว่าตัวเองแบบลำบากถ้าเกิดลำบากไม่เป็นไรนะแต่ถ้ารู้สึกว่าเออสนใจแล้วเราก็ไม่ได้เดือดร้อนอะไรนะครับและอยากสนับสนุนเป็นกำลังใจพี่แฮมยังไงก็ฝากกันไว้ด้วยนะครับแอดไลน์มาได้เลยสำหรับคดีในวันนี้ครับก่อนที่จะไปเล่าก็ต้องพูดเหมือนเดิมทุกครั้งว่าผมไม่สนับสนุนความรุนแรงทุกประเภทนะครับทุกเรื่องที่นำมาเล่าเนี่ยอยากให้ฟังไว้เป็นแนวทางในการป้องกันตัวเองเนาะเรามาถอดบทเรียนนะครับจากอดีตที่มันเลวร้ายไม่ให้เกิดกับเราแล้วก็คนที่เรารักครับน้องๆอายุต่ำกว่าสิบแปดปีตอนนี้พี่แฮมยังอยากให้มีผู้ปกครองนะครับมาฟังด้วยกันเพราะว่าก็มีเนื้อหาบางส่วนแหละที่มันก็ค่อนข้างต้องใช้ความระมัดระวังละกันในการฟังดังนั้นถ้าเกิดพร้อมกันแล้วนะครับมาฟังเรื่องราวในวันนี้กันเลยดีกว่า เรื่องราวนี้ครับเกิดขึ้นในย่านนะครับที่เรียกกันว่าเมลคอฟนะครับในรัฐเพนซิลเวเนียสหรัฐอเมริกานั่นเองได้มีผู้หญิงคนหนึ่งครับเธอชื่อว่าเชลซีไคลน์เนาะอายุ ยี่สิบห้า ปีละเชลซีครับเธอได้พบกับผู้ชายคนหนึ่งนะที่ชื่อว่าทิโมธีสมิธหรือว่าใครๆเนี่ยก็จะเรียกเขาว่าทิมนี่แหละอายุ ยี่สิบแปด ปีโดยหลังจากที่เชลซีกับทิมเนี่ยรู้จักกันเนาะทั้งคู่ก็เป็นไง spark กันใช่ไหมครับรู้สึกตกหลุมรักซึ่งกันและกันเข้าไปคบหาดูใจกันแล้วก็ออกเดทกันเหมือนคู่รักทั่วๆไปเลยแต่หลังจากคบหากันไปได้ไม่กี่เดือนครับดูเหมือนความสัมพันธ์ของทั้งคู่มันจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับเพื่อนๆด้วยวิธีการคิดละกันแล้วก็การใช้ชีวิตคู่เนี่ยของทิมกับเชลซีนี้ต้องบอกว่ามันแตกต่างกันมากๆเลยครับนั่นทำให้เชลซีเนี่ยเธอคิดว่าเออยังไงมันก็คงไปไม่รอดแล้วแหละขอจบความสัมพันธ์กับทิมไปเลยดีกว่าแต่ดูเหมือนว่าเรื่องราวการตัดสินใจจบความสัมพันธ์นี้มันจะไม่ง่ายอย่างนั้นครับเพราะว่านายทิมคนนี้เป็นผู้ชายเนี่ยดูเหมือนเขาจะ move on ไม่ได้เลยเขายังคงพยายามแสดงความรักแสดงความผูกพันที่มีต่อเชลซีอยู่ตลอดเวลาครับทิมเนี่ยมักจะแอบไปซื้อของนะแล้วก็เอาไปวางไว้บนรถของเชลซีเพื่อเป็นไงเซอร์ไพรส์ใช่ไหมครับแบบเชลซีเดินกลับมาที่รถเนี่ยก็อุ๊ยโอ้มีของมาวางด้วยทั้งหมดนี้ครับมันเป็นเหมือนการตามง้อนะครับที่ทิมเนี่ยก็อยากจะให้เชลซีเนี่ยเหมือนกลับมาคิดใหม่แล้วก็สานสัมพันธ์กับเขาใหม่และเขาเนี่ยก็ยังคอยส่งดอกไม้นะ พอเวลาแบบเชลซีไม่สบายเนี่ยเขาจะส่งดอกไม้ครับไปให้เชลซีที่บ้านอยู่เสมอเลยคือเรียกว่าแสดงความรักความห่วงใยนะครับง้อกันอย่างเต็มที่แล้วว่าเออเนี่ยฉันยังรักเธออยู่นะแต่ดูเหมือนเชลซีจะไม่ได้รู้สึกซาบซึ้งแบบนั้นครับเพื่อนๆเธอไม่ได้ดีใจเลยนะครับกับสิ่งที่ทิมเนี่ยทำลงไปเธอกลับต้องการออกจากความสัมพันธ์นี้ไปให้ได้แบบซะเดี๋ยวนี้เลยเธอรู้ว่ายังไงซะเนี่ยทิมก็ไม่ใช่คนรักของเธอได้อยู่ดีคือต่อให้เขาพยายามง้อมากแค่ไหนเนี่ยแต่ถ้า attitude หรือว่าความคิดของเขากับเธอเนี่ยมันไปด้วยกันไม่ได้เนี่ยยังไงซะมันก็ไปไม่ได้อยู่แล้วเขาเรียกว่าคนที่ไม่ใช่ทำอะไรก็ผิดใช่ไหมครับเพื่อนๆแหมมาถึงประโยคนี้หลายๆคนอาจจะเจ็บจี๊ดนะครับซึ่งเชลซีเนี่ยเธอก็เป็นไงเป็นหญิงสาวที่เด็ดขาดแหละเธอไม่อยากเสียเวลาครับเธอรู้สึกว่าคบไปก็ ไม่สามารถที่จะเป็นแฟนหรือว่าเป็นพ่อของลูกในอนาคตได้อยู่แล้ว ดังนั้นเลิกไปเลยดีกว่า นี่คือสิ่งที่เชลซีเนี่ยยืนหยัดมาตลอดครับ นอกจากนี้เชลซียังได้โพสต์ลง Facebook ด้วยนะ ส่วนตัวของเธอแนวประชดประชันครับ แล้วก็เป็นการยั่วยุอารมณ์เนาะ อารมณ์โกรธในจิตใจของทีมด้วย คือทั้งสองคนเนี่ยเป็นเพื่อนกันใน Facebook อยู่แล้ว เชลซีดันไปโพสต์ลงใน Facebook ส่วนตัวของเธอครับ เธอเขียนว่านับตั้งแต่สัปดาห์นี้ใครก็ได้พาฉันออกไปข้างนอกที ฉันอยากจะออกเดทกับคนรักก็ได้นะ หรือจะถูกสไนเปอร์ลักพาตัวไปก็ได้ ใครก็ได้ที่สะดวกอ่ะ ฉันพร้อมมากตอนนี้ เอาฉันออกไปที ข้อความนี้ครับมันเป็นไง มันเจ็บจี๊ดมากๆกับทิมครับ คือเขาเนี่ยรู้สึกแบบหน้าชาไปหมดเลยนะ เมื่อเห็นข้อความของผู้หญิงที่เขาพยายามจะขอคืนดีใช่ไหมครับ อยากจะพากลับมาอยู่ด้วย แต่ว่ากลายเป็นว่าเธอเนี่ยบอกว่า เออ ใครก็ได้นะ พาเธอไป คือเธอพร้อมไปกับคนไหนใครก็ได้ ที่ไม่ใช่ตัวทิมครับ ที่ไม่ใช่ตัวเขา สิ่งนี้มันทำให้ทิมนี่แบบโหโมโหครับ จนแทบคุมสติไม่อยู่ เขารีบโพสต์ตอบนะครับ เหมือน reply ใต้กับโพสต์นั้นเลยทันทีว่าฉันทำได้ทั้งสองอย่างนะ โอ้โห เป็นไงครับ เป็นข้อความที่ถ้าจะอ่านแบบจริงจังก็ดูน่ากลัวเนาะ หรือว่าอีกอย่างหนึ่งก็อาจจะรู้สึกว่าทิมกำลังล้อเล่นหรือเปล่า ซึ่งในจุดนั้นจริงๆก็ไม่มีใครอาจจะคาดเดาได้ครับ เหตุการณ์นี้มันทำให้ทิมเนี่ยเริ่มเปลี่ยนครับเพื่อนๆ เปลี่ยนจากความรู้สึกรัก อยากตามง้อ อยากขอคืนดีเนี่ย ตอนนี้พอทิมเห็นข้อความของเชลซีเนี่ย เขากลายเป็นความรู้สึกโกรธครับ เขาโกรธแค้นมากๆ เขาหึงหวง แล้วก็อยากจะได้เชลซีเนี่ยกลับมาครอบครองเป็นของเขาเพียงผู้เดียว ความรู้สึกของทิมตอนนี้มันจมดิ่งมากครับ เขารู้ว่านอกจากเชลซีเนี่ยจะไม่กลับมาหาเขาแล้วเนี่ย ตอนนี้ครับเขาไปสืบมาด้วยนะ แหมก็เป็นแนวแบบชอบส่อง เออทีมเนี่ยก็ไปส่องดูพฤติกรรมของเชลซี ปรากฏว่าเขาไปสืบรู้มาว่าเชลซีตอนนี้เริ่มที่จะคบหาดูใจกับผู้ชายคนใหม่แล้วครับเชลซีได้เริ่มออกเดทกับชายคนหนึ่งครับ ที่มีชื่อว่าวิลเลียมพอตเตอร์ฟิลด์ครับ อายุ ยี่สิบเจ็ด ปี คือเอาจริงๆแล้ววิลเลียมคนนี้นะ คู่รักคนใหม่ของเชลซีเนี่ยเขาไม่ใช่หนุ่มโสดครับ เขาเป็นผู้ชายที่แต่งงานแล้วมีภรรยาแล้วด้วย แต่ว่าภรรยาของวิลเลียมเนี่ยอายุน้อยมากๆ เพียงแต่ความสัมพันธ์ระหว่างวิลเลียมกับภรรยาเนี่ยเข้าขั้นวิกฤตมากๆครับ มันย่ำแย่มากๆ ตัวภรรยาของวิลเลียมเนี่ยก็รู้อยู่เต็มอกนะว่าวิลเลียมเนี่ยนอกใจเธอ แล้วก็ไปให้เวลากับผู้หญิงคนอื่นเนี่ยแทบตลอดทั้งวันเลย เพียงแต่ว่าเธอไม่คิดจะทำอะไรครับ แล้วก็ปล่อยให้ความสัมพันธ์มันแบบมืดมนลงไปแบบนี้เรื่อยๆเลย กลับมาทางด้านความสัมพันธ์ระหว่างเชลซีกับวิลเลียมกันบ้าง ทั้งคู่ดูเหมือนไปได้ดีครับ ไปได้ดีมากๆเลย จนกระทั่งผ่านไปได้หกวัน ก็คือวันที่ สามสิบ มกราคม ปี สอง พันสิบแปด ทั้งคู่ก็ได้ไปเหมือนไปนัดไปล้างรถครับ แบบขับรถออกไปล้างรถแบบเป็นที่ล้างรถกึ่งอัตโนมัตินะที่ชื่อว่า Ed Car Wash ครับ เชลซีกับวิลเลียมเนี่ยก็ขับรถยี่ห้อดอทรุ่น Stardust ครับ สีบรอนซ์เนี่ยขับไปด้วยกันเลย และวันนั้นครับได้มีน้องชายต่างมารดาของเชลซีนะที่ชื่อว่าเซส ไครนอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีครับ แล้วก็มีผู้หญิงอีกคนหนึ่งครับ ชื่อว่าคาเน่ซิดเดอร์นะครับ อายุ ยี่สิบสาม ปี แล้วก็มีผู้หญิงอีกคนหนึ่งด้วยนะ คืออ่าอันเนี้ยไม่มีข้อมูลนะครับ เพื่อนๆว่าผู้หญิงคนนั้นเป็นใคร สรุปก็คือมีรถสองคันครับที่ไปที่ Ed Car Wash นะครับ เครื่องล้างรถอันนั้นก็คือรถของเชลซีกับวิลเลียมใช่ไหมครับ รถดอทแล้วก็เป็นรถกระบะอีกคันหนึ่งก็คือเป็นรถของน้องชายต่างมารดาของเขาแหละ แล้วก็ผู้หญิงอีกสองคนเนาะตามที่พี่แฮมเล่าไป แต่ทุกคนครับกลับไม่รู้เลยว่าในวันนั้นมีแขกไม่ได้รับเชิญมาด้วยหนึ่งคนครับ และผู้ชายคนนั้นก็ไม่ใช่ใครอื่น เพื่อนๆก็น่าจะเดากันได้ชายคนนั้นก็คือนายทิโมธีสมิธหรือว่านายทิมคนรักเก่าของเชลซีนั่นเอง ทิมเนี่ยได้แอบครับขับรถสะกดรอยตามเชลซีเนาะแล้วก็ไปแอบจอดรถของเขาเนี่ยไว้ข้างๆร้านล้างรถจุดล้างรถตรงนั้น แต่ที่น่ากลัวก็คือทิมเนี่ยไม่ได้มาดีครับ เขาไม่ได้มาแอบส่องอย่างเดียว แต่วันนั้นเขาได้พกอาวุธปืนไรเฟิลกึ่งอัตโนมัติ เอ อาร์ สิบห้า นะครับ แล้วก็ยังมีปืนพกขนาด เก้า มม แล้วก็ยังมีปืนไรเฟิลด้วยนะ จุดสามศูนย์แปด เรียกว่าวันนั้นทิมมีอาวุธครบมืออยู่ในรถเลยครับ เขานั่งรออยู่ในรถจนกระทั่งเขาได้เห็นวิลเลียม แล้วก็เชลซีเนี่ยเดินลงมาจากรถ และกำลังเดินมาทางรถของทิมครับ คือตอนนั้นน่ะวิลเลียมกับเชลซีเธอไม่รู้หรอกครับว่าเฮ้ยมันมีรถของทิมจอดอยู่ ทั้งสองคนก็เป็นไง พอเอารถเข้าไป ล้างเสร็จใช่ไหมครับ ก็เดินออกลงออกมาอาจจะมาทำธุระอะไรก็ว่ากันไป แต่ทันใดนั้นเองครับ ทิมได้ตัดสินใจหยิบปืนขึ้นมากระบอกหนึ่ง แล้วก็ยิงใส่ทั้งคู่ในระยะประชิดเลยครับเพื่อนๆ ทั้งคู่ล้มลงไปทันที แต่แทนที่ทิมเนี่ยจะขับรถหนีไป เขาได้เดินออกมาจากรถครับ จากนั้นก็ตรงไปยังรถกระบะสีเขียว จำรถกระบะสีเขียวได้ใช่ไหมครับ ก็จะเป็นของเซสของคอตนี่ แล้วก็เพื่อนผู้หญิงอีกคนหนึ่งเนาะ ก็คือเป็นกลุ่มของเอ่อน้องชายต่างมารดาของเชลซีนั่นแหละ ทิมเดินไปหารถคันนั้นด้วยครับ ในห้วงเวลานั้นดูเหมือนทิมจะลังเลใจครับ ว่าเขาเนี่ยควรจะทำต่อ หรือเขาควรจะพอแค่นี้ เขาควรจะหนีไป หรือเขาควรจะจัดการให้มันจบๆ แต่ทิมเลือกที่จะทำในสิ่งที่มันผิดและเลวร้ายกว่าเดิมครับ เขาเดินกลับไปยิงใส่กลุ่มคนในรถกระบะสีเขียว โดยที่กลุ่มคนนั้นต้องบอกว่าโชคร้ายมากๆ เขาไม่รู้เรื่องรู้ราวเลยครับ ทุกคนเนี่ยถูกยิงในระยะประชิดเช่นเดียวกัน หลังจากนั้นทิมก็ได้ตัดสินใจหนีความผิดครับเพื่อนๆ โดยการยิงไปที่ศีรษะของเขาเอง หลังจากนั้นเจ้าหน้าที่ตำรวจได้มาถึงที่เกิดเหตุครับพบว่าทิมเนี่ยเอาจริงๆตอนนั้นเขายังมีชีวิตอยู่นะครับคือตัวเขาเนี่ยใส่ชุดกันกระสุนด้วยนะแต่ว่าเป็นไงตอนที่เขาตัดสินใจจบชีวิตตัวเองนะเขายิงไปที่ศีรษะตัวเองครับนั่นทำให้เขาเนี่ยอยู่ในอาการที่สาหัสมากๆนอนหายใจรวยรินอยู่เลย หน่วยแพทย์ครับจึงนำตัวเขาเนี่ยไปส่งโรงพยาบาลแต่ว่าสุดท้ายทิมก็ทนอาการบาดเจ็บของตัวเขาเองไม่ไหวครับแล้วก็เสียชีวิตในอีกไม่กี่ชั่วโมงต่อมาส่วนเหยื่อในเหตุการณ์นั้นครับมีผู้เสียชีวิตทั้งหมดสี่รายเนาะโดยทุกคนเนี่ยเสียชีวิตในที่เกิดเหตุหมดเลยแต่ปรากฏว่ามีคนรอดคนหนึ่งครับถ้าเพื่อนๆจำได้เนี่ยรถคันเชลซีกับวิลเลียมก็คือสองคนใช่ไหมแล้วก็รถกระบะสีเขียวที่เป็นน้องชายต่างมารดาเนี่ยมีสามคนสองบวกสามก็ควรจะเป็นห้าคนเนาะแต่ปรากฏว่าผู้เสียชีวิตมีสี่คนนะครับที่เป็นเหยื่อนะแล้วก็มีหนึ่งคนรอดชีวิตคนนั้นก็คือผู้หญิงที่ไม่มีข้อมูลนั่นเองครับเพื่อนๆคือพี่แฮมเข้าใจว่าสื่อเนี่ยเขาคงจะปกปิดข้อมูลของผู้หญิงคนนี้ไว้นะครับไม่ได้มีการ publish ออกมาอาจจะเรื่องของ อ่า privacy ครับเกี่ยวกับข้อมูลส่วนตัวอะไรประมาณนี้คือต้องบอกว่าผู้หญิงคนที่ไม่มีข้อมูลคนนั้นนะเธอได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยเท่านั้นเองเหตุผลที่เธอรอดมาได้เนี่ยเนื่องจากตอนนั้นครับเธอเห็นทิมเนี่ยเดินมาเนี่ยเธอรู้แล้วว่าเฮ้ยอาการทิมมันดูไม่ได้มาดีอ่ะเธอก็เลยรีบมุดตัวครับไปซ่อนอยู่หลังเบาะคือโชคร้ายของน้องชายต่างมารดาของเชลซีครับที่เขานั่งเบาะหน้าแล้วก็ผู้หญิงอีกคนนึงเนาะนั่งเบาะหน้าแต่ว่าตัวผู้หญิงที่รอดชีวิตเนี่ยเธอนั่งเบาะหลังครับเธอเห็นท่าไม่ดีเธอก็เลยมุดลงเนาะแล้วก็ในจังหวะที่ทิมเนี่ย ยิงสองคนที่นั่งข้างหน้าแบบระยะประชิดแล้วเนี่ยทิมก็เดินไปเธออาศัยจังหวะนั้นครับในจังหวะที่ทิมเนี่ยหันหลังไปแล้วแอบวิ่งออกทางประตูหลังครับทำให้เหตุการณ์นี้เนี่ยมีผู้เสียชีวิตจริงๆทั้งหมดคือห้ารายก็คือเชลซีวิลเลียมเซสแล้วก็คอตนี่รวมไปถึงฆาตกรในเหตุการณ์นี้นะครับคนร้ายในเหตุการณ์นี้นั่นก็คือนายทิมนั่นเองจากเหตุการณ์ดังกล่าวครับมันสร้างความตกใจนะแล้วก็สะเทือนใจให้กับผู้คนในเมืองนี้เป็นจำนวนมากคือทุกคนไม่คาดคิดครับว่าจะมีเหตุการณ์กราดยิงในเมืองที่ค่อนข้างที่จะเงียบสงบแบบนี้มีญาติของเชลซีได้เล่าให้ฟังนะครับว่านับตั้งแต่เชลซีเลิกกับทิมไปเนี่ยเขานี่มักจะมาสร้างความก่อกวนความน่ารำคาญให้กับเชลซีอยู่เสมอแต่เชลซีเองเนี่ยเธอไม่ได้รู้สึกกลัวทิมเลยนะครับเธอมักจะบอกเพื่อนๆหรือว่าบอกกับญาติเสมอว่าเธอแค่รู้สึกรำคาญเท่านั้นเองครับเธอไม่ได้รู้สึกกลัวในขณะที่อีกคนหนึ่งที่น่าสงสารมากๆคือคนที่ชื่อว่าคอตนี่ครับเพื่อนๆคอตนี่เธอคือผู้หญิงเนาะที่นั่งอยู่ในรถกระบะสีเขียวที่นั่งอยู่ข้างๆน้องชายต่างมารดาของเชลซีคือต้องบอกว่าเธอเนี่ยไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับความสัมพันธ์ของทิมกับเชลซีเลยนะครับแต่ที่สำคัญคือเธอเป็นคุณแม่แล้วครับเธอมีลูกสาวสี่ขวบเนี่ยรออยู่ที่บ้านคือมีญาติคนหนึ่งของคอตนี่เนี่ยได้ให้สัมภาษณ์ไว้ซึ่งพี่แฮมไปอ่านมารู้สึกเจ็บปวดมากเลยคือญาติคนนี้เขาบอกว่า ตอนนั้นเนี่ยเธอไม่รู้เลยนะว่าจะบอกลูกสาวของคอตนี่ยังไง คือลูกสาวเนี่ยเขาร้องไห้ครับอยู่ที่บ้านเพื่อรอให้แม่เนี่ยกลับบ้าน โดยที่เด็กน้อยเนี่ยไม่รู้เลยครับว่าคุณแม่จะไปล้างรถและไม่มีโอกาสกลับมาหาเธออีกครับ ก็เป็นเรื่องราวที่น่าเศร้ามากๆนะครับ เราจะเห็นได้ว่าการกระทำหนึ่งการกระทำเนี่ยบางทีมันไม่ได้ทำให้ เขาเรียกว่าอะไรคู่กรณีเนี่ยได้รับผลกระทบเท่านั้นเนาะบางทีคนอื่นๆเนี่ยกลับพลอยได้รับลูกหลงครับจากการกระทำนั้นต่อเป็นลูกโซ่ แบบเคสเนี้ยจู่ๆเด็กสี่ขวบคนหนึ่งต้องขาดแม่ครับต้องกลายเป็นเด็กกำพร้า เพราะเรื่องของใครก็ไม่รู้ที่ไม่ได้เกี่ยวกับตัวเองเลย ซึ่งเอาจริงๆมันไม่แฟร์มากๆเลยนะครับกับชีวิตของคนคนหนึ่งแล้วมันก็เป็นอะไรที่เลวร้ายแล้วก็น่าเศร้ามากจริงๆครับ และนี่ก็คือเรื่องราวนะครับหรือว่าคดีที่พี่แฮมอยากเล่าให้ฟังนะครับในวันนี้ก็เป็นอะไรที่มันสะเทือนใจเนาะแล้วก็เป็นอะไรที่รู้สึกว่าน่าเศร้ามากๆครับมีหลายมิติเลยแต่มีจุดหนึ่งที่อยากจะชวนคุยแล้วกันนั่นก็คือเรื่องของการแสดงความรู้สึกผ่านสื่อสาธารณะครับยกตัวอย่างเช่นตอนนี้เรามีโซเชียลมีเดียมากมายเนาะไม่ว่าจะเป็นเอ่อ Facebook ใช่ไหมครับ Instagram หรือว่าจะเป็น YouTube อะไรอย่างงี้ก็ตามเนาะคือตอนนี้คนเราครับมันสามารถที่จะมีพื้นที่สื่อของตัวเองได้หมดสามารถที่จะ express หรือว่าบรรยายความรู้สึกความนึกคิดของเราเนี่ยลงไปได้หมดเลยแต่ไอ้ตรงนี้ครับกลายเป็นสิ่งที่กลับต้องน่าระวังเนาะคือพี่แฮมไปเจอข่าวหรือจะไปเจอเรื่องราวอะไรต่างๆมาผ่านสื่อโซเชียลมีเดียเนี่ยค่อนข้างเยอะครับกรณีที่มันมีการพูดกันในโซเชียลมีเดียแล้วมันส่งผลกระทบกับชีวิตคนคนนั้นเอาง่ายที่สุดเลยนะเรื่องของการทำงานอันนี้บอกไว้เลยครับเพื่อนๆ เอช อาร์ สมัยนี้เขามีการเข้าไปดูด้วยนะครับว่าคนที่มาสมัครงานเนี่ยแคนดิเดตเหล่านั้นเนี่ยมีพฤติกรรมบนโซเชียลมีเดียอย่างไรอันนี้พี่แฮมไม่ได้บอกว่าเฮ้ยเราต้องแอ๊บแบ๊วนะบอกว่าชีวิตเราแบบสวยงามดีตลอดเวลาแต่ว่าสิ่งที่ เอช อาร์ ครับหรือว่าคนเนี่ยเขาเข้าไปดูเราเนี่ยเขาเข้าไปดูทัศนคติของเราครับคือเราสามารถที่จะคิดต่างเห็นต่างหรือว่าอะไรก็ได้แต่ว่าเขาจะดูว่าทัศนคติของเรานะเป็นคนที่สมเหตุสมผลไหมเป็นคนที่ใช้อารมณ์หรือเปล่าหรือว่าเป็นคนที่แบบชอบใส่ร้ายป้ายสีหรือว่าพูดจาหยาบคายอะไรแบบนี้เนาะดังนั้นหลายๆบริษัทครับเขามีการกรองคนผ่านสื่อโซเชียลมีเดียด้วยดังนั้นอันนี้พี่แฮมขออนุญาตมาบอกกล่าวแล้วกันซึ่งน้องๆหลายๆคนก็ต้องตัดสินใจเองเนาะไม่ใช่มาบอกว่าเฮ้ยพี่แฮมบอกว่าห้ามโพสต์ไม่ใช่ครับเรื่องเหล่านี้พี่แฮมอยากให้อยู่ที่ดุลพินิจเนาะอยู่ที่วิจารณญาณของตัวเราเองเราลองกลับมาคิดดูสิว่าเฮ้ยเราโพสต์ลงไปแบบนี้เราคิดแบบนี้แล้วเราโพสต์เปี้ยงลงไปเนี่ย หลายๆครั้งมันเอากลับมาไม่ได้เดี๋ยวนี้มันมีนักแคปในตำนานด้วยนะครับเพื่อนๆดังนั้นอะไรก็ตามที่มันออกจากปากเราแล้วออกจากมือเราแล้วออกไปเป็นสื่อแล้วเนี่ยทุกอย่างครับทุกคนต้องพร้อมที่จะรับผล ของการกระทำนั้นกลับมานะครับถ้าเพื่อนๆคิดแล้วกรองแล้วเห็นว่ามันดีพี่แฮมไม่เคยห้ามครับสิ่งที่พี่แฮมอยากจะมาบอกก็คือสติครับถ้ามันยังอยู่ในใจเราถ้ามันยังอยู่ในหัวเราเนี่ยมันไม่ผิดนะครับเพื่อนๆแต่ถ้าเมื่อไหร่มันเทิร์นออกมาเป็นการกระทำไม่ว่าจะเป็นการพูดการพิมพ์หรือการทำอะไรก็ตามเนี่ยเราต้องรับผิดชอบในสิ่งที่เรากระทำนะครับดังนั้นสติช่วยเราได้มากเนาะก็อยากจะเตือนสติทุกๆคนละกันเหมือนพี่แฮมเหมือนกันเนี่ยพูดพอดแคสต์ไปเรื่อยๆเนาะอยู่ๆไปด่าใครไปว่าใครไปให้ร้ายใครอย่างเงี้ยพี่แฮมก็คงต้องรับผลการกระทำของตัวเองเหมือนกันนะครับดังนั้นสติครับสำคัญที่สุดเนาะก็เป็นหนึ่งมุมมองและกันที่เอามาได้จากเรื่องนี้จริงๆเรื่องนี้มีมุมมองอะไรหลายอย่างเลยถ้าเพื่อนๆรู้สึกอยากจะชวนคุยเรื่องไหนนะครับก็สามารถที่จะคอมเมนต์นะในคลิปนี้ใต้คลิป YouTube วันนี้กันได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ครับก็เรียกว่าพอหอมปากหอมคอนะครับก็หวังว่าทุกคนจะได้รับบทเรียนนะครับแล้วก็แนวคิดอะไรต่างๆนะจากเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นกับคนอื่นแล้วมันก็น่าจะสะท้อนกลับมาให้เราเนี่ยรู้จักระมัดระวังตัวเองนะครับแล้วก็รู้จักที่จะเขาเรียกว่าอะไร มีการกระทำไปในทิศทางที่ถูกต้องขึ้นเนาะพี่แฮมก็หวังว่าสื่อที่พี่แฮมทำเนี่ยมันจะเป็นประโยชน์นะครับให้กับทุกคนจริงๆหรืออย่างน้อยๆที่สุดเนี่ยหลายๆคนบอกว่า เนื้อหาเนี่ยหนูไม่รู้เลยครับผมไม่รู้เลยครับเพราะผมหลับนะครับหรือหนูหลับไปแล้วก็ไม่เป็นไรครับถ้ามันเป็นประโยชน์คลื่นความถี่ของเสียงพี่แฮมมันจะทำให้นอนหลับได้พี่แฮมก็ขอบคุณมากๆนะครับแล้วก็ยินดีมากๆเลยที่จะอัดเสียงเนี่ยแล้วก็เล่าไปเรื่อยๆเหมือนกับกล่อมนอนเนาะเพราะว่าหลายๆคนเนี่ยมีความทรมานกับการนอนไม่หลับซึ่งพี่แฮมเป็นคนที่ปกตินอนหลับง่ายครับแต่ถ้าเกิดงานเยอะๆเครียดเนี่ยนอนไม่หลับเออมันทรมานจริงๆเนาะก็จะนึกถึงเนี่ยเพื่อนๆทุกครั้งเลยว่าเนี่ยจะมีคนบอกว่าหนูเป็นโรคนอนไม่หลับผมเป็นโรคนอนไม่หลับบางทีแบบเอ่อ inbox Facebook มาหาพี่แฮมบอกขอบคุณมากเลยนะตั้งแต่เจอช่องพี่แฮมเนี่ยหลับสบายมากผมไม่เป็นไรครับเนื้อหาถ้าเกิดไม่อยากฟังแต่ว่าชอบฟังโทนเสียงก็เปิดคลอไปเลยเนาะไม่เป็นไรถ้าทำให้น้องหลับได้เร็วขึ้นพี่แฮมดีใจครับแล้วก็ยินดีมากๆเพราะว่ารู้ดีครับว่าการนอนไม่หลับเนี่ยมันทรมานขนาดไหนนะสำหรับวันนี้ครับคงต้องลากันไปก่อนเดี๋ยวครั้งหน้าสลับเป็นเรื่องราวที่มันเบาลงหน่อยแล้วกันเพราะว่าถ้าเป็นคดีก็อยากจะเน้นไปลงใน File Not Found ส่วนช่องตัวเองเนี่ยก็อยากจะเน้นเป็นเนี่ยมีคดีมาบ้างใช่ไหมเป็นเรื่องราวประทับใจบ้างหรือว่าเป็นเรื่องราวการเอาตัวรอดบ้างก็เรียกว่าให้มีหลากหลายรสชาตินะครับให้หลายๆคนเนี่ยได้ เลือกฟังกันละกันดูแลตัวเองดีๆครับแล้วเจอกันใหม่วันจันทร์หน้านะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ